นี่มันสร้อยคอนี่นา โอ้ นี่ โอ้ โอ้ ไว้ อุ้ย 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 ต้องขโมยแล้วล่ะ ต้องขโมย นี่แน่ มานี่ เฮ้อ ได้สร้อยมาแล้วอีเวนเอ้ย สวัสดีครับ ผมคือหนูผีจากตลาดคลองเตยครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของน้องนอตันนะครับ โจรสองหน้านั่นเอง skin นี้เนี่ยเป็น skin จาก collab ของ Kamaty Moon นะครับผม เป็นชุดที่ 6 แล้ว <laughs> มา อู้ย จะบอกว่า skin นี้เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับผม น้องเป็นหนูผีดีๆนี่เองนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่นน้องกัน ไม่รู้ว่าเราจะชนะกันหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ โอ้โอตอนนี้หนูผีที่ไหนกันแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ในโรงพยาบาลพระหฤทัยนะ เพราะว่า map มันขึ้นว่าโรงพยาบาลพระหฤทัย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฉันก็อยู่กับสาวๆแล้วด้วย นั่นก็คือแมลงสาบ อาชี แล้วก็น้องแม่มดสาว เอาอีนี่เปลี่ยนเป็นกีตะวิทยาไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เก๋มาก เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยฉันก็กำลังจะรอห้องอยู่นะ รอห้องอยู่ สาวๆรีบกดหน่อยเร็วเข้า มึงก็รีบกดสิอีเวน มาสั่งคนอื่นเขาทำไมอ่ะ โง่มาก งั้นกูกดก็ได้อีเปรตเอ้ย กดละ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในโรงพยาบาลพระหฤทัย หนูผีอย่างเราเนี่ยต้องการที่จะไปปั่นไฟ แต่ว่าหนูผีอย่างเราเนี่ยเจอฮันตลอดเวลาเลย โอเค มาเราขอปั่นกันหน่อยก็แล้วกันนะ มา นี่แน่ 4% แล้วนะ อย่าทำช็อตก็แล้วกัน นี่แน่ กดก่อน 1 EA เพราะว่าเราหล่อมาก เฮ้ย มันมีผีมานะ ว้าย เกอิชา ไม่นะ นี่เนี่ยปาแม่เหล็กก่อนเลยมึง ปิ้ว ผลัก แรงผลักดัน อย่านะเกอิชา เกอิชา อย่า อีเวท ตีกูไม่โดน เอเวท อย่านะ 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 ฉันมองนะ ฉันมอง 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 นี่ พับไม้ อุ้ย โอ้โห ตีดักไม้ด้วยอีเปรต เอ้ย ยังไงวะ ยังไง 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 เอาดิ เอาดิ เฮ้ย โอ้โห โดนเฉยเลยอีเปรต เอ้ย อย่าบอกนะว่าฉันไม่รอดในตานี้น่ะ <laughs> บางอาจจะมาแจกโดนัทฉันเหรออีนางหนูผี เดี๋ยวฉันจะพาแกไปนั่งเลยก็แล้วกันนะ นี่เนี่ยนั่งลงไปเลยอีเปรต ไม่ อย่านะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะนางเกอิชามันเอาดวงตามานะทุกคนระวังด้วยมันเอาวางดวงตามาเฮ้ย จะบอกนะว่ามีคนจะมาช่วยเรานะอาชีหรือเปล่าเดี๋ยวอ้วมาช่วยแล้วนะแป๊บหนึ่งโอ้ยเร็ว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 เฮ้ยมันกำลังจะตีเธอนะอาชีเออนั่นแหละสตันมันไปหนึ่งทีเฮ้ยระวังเออมันตีพลาดยังไงเฮ้ยบล็อกฉันด้วยบล็อกฉันหน่อยบล็อกฉันหน่อยมึงมีไทยปะเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายกันหมดแล้วชิบหายกันหมดแล้วอย่านะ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 มันยังไล่ฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ยังไล่ฉันอยู่ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพับไม้ก่อน อย่านะ อย่านะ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 อย่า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 เกชาระวังเฮ้ยอีเปรตเฮ้ยวางอันนี้ก่อนนี่แน่เฮ้ยอย่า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 น้อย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 อ่ะน้อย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 สะบัดไม่โดนบอกเวนวายอุ้ยโอ้โหแล้วมึงจะถ่ายลงมาทำไมอะอีนางมันดาราอุ้ยขั้นขอโทษทีนะอีเวนเฮ้ย หามแมลงมึงเนี่ยถ่ายมาทำไมเล่าโอ้โหกูว่าดูโดนห้องวีแน่เลยว่ะ เฮ้ย ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่เฮ้ยแต่ว่ามันวางผมลงนี่นะระวังนะอาชีอาชีระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะอาชีเฮ้ยกดกดกดเลยกดเลยกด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 ดิ้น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 รอบนี้หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมเออหลุดจริงด้วยว่ะไอ้ยะมา เอาติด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 ชิบหายแล้วติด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 อุ้ยโอ้โหมันติดนะเมื่อกี้เนี้ยมันติดเกอิชา โอ้โห มีไหมมีไหมโอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันติดเกอิชาเมื่อกี้เนี้ยโอ้ยอีห่าเดินติดแม่งไปไหนไม่ได้เลยอะเมื่อกี้ โอ้ยมาช่วยฉันหน่อยสิเร็วเข้า มือมาดาราช่วยหน่อยก็ได้นะรอบนี้ใครพกไทยมั่งปะเนี่ย โอ้ยและอีนางแพทริเซียมันอยู่ไหนวะอ๋อแพทริเซียกำลังเดินมาเหรอ เออนั่นแหละมาช่วยหน่อยเร็วมาช่วยหน่อยเร็วเออดีมากครับผมขอบคุณมากโอ้โอ้อย่านะอย่านะกูไม่มีแล้วกูไม่มีของไปไม่รอดแล้วไปไม่รอดแล้วอย่า อย่าติดคืออีเหี้ยเอ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยฟาดมันทีเออนั่นแหละขอบคุณมาก <laughs> อย่านะ อย่านะมันปามาแน่เลยว่ะ นี่เนี่ยอุ้ยเอาอีห่าเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วอุ้ยติดคือชิบหายแล้วติดคือโอ้ยชิบหายแล้วติดคืออย่านะอย่านะอย่านะเว้ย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 อย่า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 เอาแล้วไงสีมันมาหาผมละ ไงครับ ครับ เออวายติดคือวาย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 มองก่อนมองก่อนวาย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 ยังไงยังไงฟาดวายโอ้ หนูผีไม่รอดแล้วครับผมหนูผีไม่รอดแล้วลาก่อนเพื่อนทุกคน ลาก่อนลาก่อนลางไม่ดีอีกแล้วกู รอบนี้หนูผีต้องรอดให้ได้ดูสิเราเจอกับอะไรบ้างเนี่ยอีไลคลาร์กนัก <laughs> ลิ้นพันเฉยเลยผู้ชายผู้มีโชคแล้วก็หมอเหรอ หมอนางฟ้านั่นแหละตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในแมปทะเลสาบอุ๊ยเปลี่ยนเป็นสาวน้อยแล้วว่ะโอเคดีมากเลยที่เปลี่ยนเป็นสาวน้อยให้มากดเลยดีกว่านะขี้เกียจรอ hunter ละเบื่อหน่าย แล้วเราก็อยู่ในหมู่บ้านริมทะเลสาบโอ้โห เฮ้ยหนูผียังกูจะเจอเหี้ยอะไรไหมเนี่ย กลัวอยู่ด้วยกลัวมากกลัวมากเลยกลัวมากๆยิ่งเป็นกลางแมปได้อีบ้าเอ้ยกูต้องเจอเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยว่ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงนักเต้นหญิงกำลังเข้ารหัสเอาแล้วไงใจเต้น เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอย่าใจเต้นแถวนี้นะไม่ชอบไม่เอาไม่ชอบ ดีนะที่เราหลีกหนีไปได้ซะก่อนไม่งั้นเนี่ยเราตุยหาแน่นอนเลย เอ้ยตรงนั้นนะใครปั่นอยู่อ่ะอ๋อฉันเองแหละฉันก็คือสาวน้อยในร่างนักเต้นหญิงยังไงล่ะเออไม่น่าละมึงเปลี่ยนตัวนี่เนี่ยปั่นก่อนปั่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 นไม่ต้องมาถ่ายลงถ่ายรูปปัญญาอ่อน ว่าแต่จะเป็นผีตัวอะไรวะนั่นน่ะ เรายังไม่เห็นอะไรเลยนะตอนเนี้ยเรากำลังรีบๆปั่นกันอยู่รีบๆปั่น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  อุ้ยโอ้โหชิบหายแล้วไงเครื่องช็อตเฮ้ยกาลาเทียนี่ว่ะ กาลาเทียนี่เอ้ยกาลาเทียทำไมมันยืนนิ่งวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วไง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  ติ้งนองกดก่อนหนึ่งทีหนูผีอย่างเราต้องรอดนะครับผมถ้าหนูผีไม่รอดเท่ากับว่าเราตุยหาแน่นอน เฮ้ยกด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 ปั่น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 โอเคเสร็จเครื่องนี้จนได้เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนึงต่อดีกว่าไปปั่นตรงกลางแมปดีไหมนะปั่นกลางแมปนั่นแหละดีสุดละเพราะว่าเราเป็นคนที่น่ารักน่าชังน่าเอ็นดูที่สุดในโลก อุ้ยตอนนี้นี่มันกำลังเงี่ยหูฟังอยู่เราอย่าสะดุดล้มโอเคมา ปั่นกันต่อเลยดีกว่าเครื่องนี้เนี่ยยังปั่นยังไม่เสร็จเลยล่าสุด อุ้ยนั่นมันหมอเดินผ่านเฉยเลยงงมากเลยมึงเดินผ่านอะไรก่อนหมออ๋อฉันกำลังเดินตรวจตราตรงนั้นอยู่อ่ะ โอ้โหเดินตรวจตราอย่างแบบหน้าอะไรเกรงขามมาก เอ๊นี่สรุปก็คือว่ากาลาเทียมึงใจดีหรือใจร้ายวะกูยังไม่เห็นใครตีใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอเคปั่นก่อนดีกว่าปั่นกับหมอ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน โอเค ไป ปั่นต่อ ตือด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 ือนี่แน่กดก่อนครับผม เพราะว่าเราชอบปรับเทียบสมบูรณ์ 60% เฮ้ย มันวางรูปปั้นแล้วว่ะ แสดงว่ามันเจอคนแล้วนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ไอ้ยะ เจอคนด้วยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมหัวใจเต้น มาทางไหนวะเนี่ย โอเค ตอนนี้เรายังมีโดนัทอยู่ประมาณ 3 ลูก ก็ยังไม่ได้ใช้เลยอีห่า ตานี้คือแทบไม่ได้ใช้ เดี๋ยว กด ปั่นเสร็จหรือยัง โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปสารแหนตรงนั้นดีกว่า เผื่อมีการแบบว่าจัดการอะไรสักอย่าง กาลาเทียปิงหรือเปล่าวะ กาลาเทียปิงหรือไม่ ก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นละ พอ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว ตอนนี้ปั่นอย่างเดียวเลยครับผม ตานี้ปั่นอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ข้างบนปั่นหรือเปล่า อ้าว จะจุดแล้วสินะ ขอปั่นให้มันจุดกันเลยดีกว่า โอเค ถอดรหัสความคืบหน้า 66% ติ้งหน่อง ไฮแฟชั่น กดก่อนครับผม กดก่อน ตอนนี้มันเหลือเครื่องเดียวเอง เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมมันได้ยินเสียงคนวะ เหมือนเสียงหัวใจเต้นแถวนี้เลย รีบปั่นแล้วก็รีบเอาไปดีกว่า มา เร็ว ปึ้ง เรียบร้อย กาลาเทียอยู่ตรงนั้นสินะ แย่แล้วไง มันจะขึ้นมาไหมอ่ะ มันจะขึ้นมาหรือไม่ อ้าว ผู้ล่าได้สลับ skill กระโดดลงไปก่อนหนึ่ง step ตึ้งนอง มา เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับผม มีท่ออยู่ตรงนี้ด้วย นาง warp ป่ะ นาง warp ไหม นางจะ warp มาไหมอ่ะ โอเค ตึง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 โอเค รีบกดเลยดีกว่า โอเค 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 รีบกดเปิดประตูได้แล้ว รอบนี้กาลาเทียเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นอะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> แม่งไม่มีวิแววเฮ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 อย่า ปาก่อน นี่แน่อ้าว ไม่ให้เปิดประตูละสิ ฮะ ไม่ให้เปิดประตูงั้นเหรอ ยังไง นี่แน่ ดีมาก มึนตึบไปดิ คืออย่าระวังระวังระวังนะระวังนะระวังมันตีระวังมันตี อะไรมึงอะไรมึงฮะ ระวังนะระวังนะระวังนะอย่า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 ลิอาดอย่าลิอาดนะครับผมอย่าลิอาดนี่แน่ปาไปก่อนหนูผีมหาปลัยยังไงนี่แน่โดนสตันไปดีหนึ่งทีเฮ้ยระวังทุกคนระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนักเต้นหญิงกำลังโดนป่ะนั่นน่ะมาร์กาเรต้าระวังนะเจ้าหญิงซาโลเมเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยมึง กูจะช่วยเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนระวังนะ อะไรอะไรปัญญาอ่อนไม่โดนไม่โดนครับผมวายวายวายวางอะไรวางมั่วตัวเลยวายอะไรอ่ะ เออ แล้วมึงไม่เหยียบเครื่องเลยเหรอ มึงไม่เหยียบเลยเหรอ มึงไม่เหยียบแบบว่าไอ้พวกเครื่องดนตรีของมึงเลยเหรอ ฮะ ไม่เหยียบใช่ไหม ได้ นี่เนี่ยวางไปก่อน เอ้าไม่โดน <laughs> What the fuck ไม่โดน ไม่โดนตัวนางเลยอะอะไรวะ ยังไงดีเนี่ย เอ กูจะออกดีไหมนะ ออกดีไหมกูจะออกดีไหมเอ้าโดนดีที่เฉยเลยอุ้ยเดี๋ยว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 เกือบโดน เอ้าใจดีเหรอ คุณใจดีเหรอ เอ้าอุ้ยผมขอโทษนะครับที่คุณใจดีอ้าวเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวางรูปปั้นใส่กู เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับ ที่ใจดีกับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมาก โอ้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 เจ็บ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 กูเจ็บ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  โอ้ออกก็ได้ครับผมออกก็ได้นะครับ ไปละบ๊ายบาย ก็ว่าอยู่ทำไมกระเทียมมันแปลกๆ ที่ไหนได้ใจดีนี่เอง โอ้โห สรุปคือรอดหมดเลย เป็นไงกันบ้างครับกับ skin โจรสองหน้าของน้องนอตันนั่นเองนะครับ หรือว่าน้องหนูผีของเรา จะบอกว่าโอ้โห รอบนี้เนี่ยคือเล่น2รอบนะครับผม <laughs> อัดคลิป2รอบเพราะว่ารอบแรกแม่งตุยเร็วเกินไปนะครับผมแต่ว่ารอบ2นี่คือกาลาเทียแม่งคือแบบโอ้ใจดีกับเราอะชอบมาก โอเคครับผมยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยเนาะอ่าฮะโอ้โหแม่เหล็กดูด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  โอเคครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ว้า